ใน อี พี นี้นะครับผมจะชวนทุกคนคุยเราควรจะเลือกซื้อเมาส์อย่างไรให้ตรงกับมือของเราครับถ้าถามว่าเราจะเลือกซื้อเมาส์อย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าเราจะต้องดูนะครับเรื่องของขนาดเมาส์นะครับขนาดมือของเราการใช้งานแบบไหนควรเลือกอะไรดีนะคลิปนี้จะได้เป็นไกด์ให้ทุกๆคนนะครับในการที่จะเลือกซื้อเมาส์สักตัวหนึ่งในการใช้งานคำถามแรกที่ผมมักจะเจอนะครับเวลาเพื่อนๆถามกันมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของขนาดเมาส์เราควรที่จะ มีขนาดเมาส์ที่เท่าไหร่ที่จะพอดีกับการใช้งานของเรานะครับซึ่งมันจะเช็คยังไงได้บ้างว่าเมาส์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยดีพอกับเราหรือเปล่า ข้อแรกนะครับคือนิ้วของเรานะครับควรที่จะอยู่ได้กับบนเมาส์ของเราได้อย่างทุกปุ่มเลยนะครับใช้งาน scroll เมาส์ได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการที่เราวางมือลงไปแล้วนะครับเรารู้สึกว่ามันหลวมเกินไปไหมการใช้งานของเรามีปัญหาอะไรไหมนะครับอย่างเช่นเมาส์ตัวนี้นะครับคือ Logitech จี สามศูนย์สี่ นะครับก็เรียกว่ามีไซส์ที่ค่อนข้างเล็กเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่เมาส์หลักที่ผมใช้งานนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือมันมีขนาดที่เล็กนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยมันตอบโจทย์ในการใช้งานของผมได้ดีมากๆเลยนะครับทรง balance นะครับที่พอผมวางลงไปเนี่ยแล้วผมเป็นคนที่จับแบบ claw grip นะครับคือใช้อุ้งมือในการวางแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยในการใช้งานนะครับก็เรียกว่าสามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเลย แล้วก็ check point ข้อที่สองนะครับตรงข้างเมาส์ของเราเนี่ยนะครับเราจะต้องวางนิ้วโป้งของเรานะครับไปที่ตรงด้านข้างเมาส์เป็นตัวบอกว่าเมาส์ของเรามันพอดีหรือเปล่า ปุ่มที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม backward forward นะครับตัวนี้เราก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ check point ข้อที่สามนะครับคือเวลาที่เราจับเมาส์ของเราแล้วเนี่ยนะครับตรงอุ้งตรงนี้นะครับมันจะต้องรับกับอุ้งมือของเราได้นะครับสันของเมาส์เนี่ยนะครับมันจะมาชนตรงอุ้งมือเรานะคุณรู้สึกว่าเออมันสบายแล้วมันไม่เกร็งมือจนเกินไปเมาส์ตัวนั้นเนี่ยอาจจะเหมาะกับคุณก็ได้นะครับต่อมานะครับผมอยากจะมาแชร์การวัดขนาดฝ่ามือกันนะครับว่าฝ่ามือของเราเนี่ยมีขนาดที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เราควรที่จะซื้อเมาส์แบบไหนมาใช้นะเอาจริงๆเนี่ยบางคนก็มีความรู้สึกว่าผมไปจับเมาส์เอาก็ได้นี่ผมไปนั่งจับจับจับก็ได้นี่มันก็ไม่ต้องมาเลือกด้วยการวัดอะไรให้มันละเอียดอะไรขนาดนี้นะครับแต่ว่าเราจะสามารถดูได้นะครับว่ามือของเราเนี่ยเหมาะกับการใช้งานเมาส์แบบไหน วิธีการวัดนะครับมันจะเริ่มจับที่ตรงกลางฝ่ามือเท่านั้นนะครับหรือไม่ก็ลองจับเมาส์ทีนึงก็ได้ครับแล้วก็ลองจำความรู้สึกว่ามันโดนตรงไหนนะครับเอาตรงนั้นแหละนะครับวัดไปถึงปลายนิ้วชี้ของเรานะครับเราก็จะได้ไซส์ที่เหมาะสมมา ขนาดนะครับก็จะมีประมาณสามไซส์นะครับถ้าเป็นคนที่มีมือเล็กเนี่ยก็จะมีช่วงนิ้วนะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดเซนติเมตรถ้าเป็นคนที่มือประมาณนี้ก็อาจจะต้องเลือกเมาส์ไซส์เล็กสักนิดหนึ่งนะครับส่วนไซส์กลางนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ถึง สิบเก้าเซนติเมตรนะครับก็เรียกว่ายาวขึ้นมานิดนึงทั้งสองไซส์นี้เนี่ยจะเป็นคนที่สามารถใช้เมาส์ในตลาดทั่วๆไปได้เลยนะครับสามารถซื้อได้เกือบทุกยี่ห้อทุกรุ่นในตลาดเลยนะครับเพราะว่าเป็นไซส์ที่มาตรฐานอยู่กลางๆส่วนคนไซส์ใหญ่นะครับก็จะมีช่วงนิ้วนะครับตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเซนติเมตรขึ้นไปนะครับใครที่มีความยาวอยู่ที่ สิบเก้า ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกเมาส์สักนิดนึงนะครับถ้าใครเนี่ยอยากได้เมาส์ที่แบบใช้จริงๆจังๆเลยเนี่ยอาจจะต้องหาที่มีความใหญ่พอดีมือของเรานะครับแล้วก็พอดีกับการจับเมาส์ของเราด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานเมาส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็ไม่เมื่อยมือจนเกินไป เป็นเพียงแค่วิธีการวัดคร่าวๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องไปลองจับเมาส์จริงๆนะครับ feeling และการใช้งานและก็ grip ต่างๆเนี่ยมันมีผลทั้งหมดเลยนะครับต่อมานะครับผมขอพูดถึงรูปแบบการจับเมาส์สักนิดนึงนะครับการจับเมาส์แบบ claw grip เนี่ยนะครับก็คือการที่เราเนี่ยเอาอุ้งมือของเรานะครับวางลงไปนะครับแต่ว่าตรงตัวคลิกนะครับเราจะใช้ปลายนิ้วของเราในการคลิกนะครับแล้วก็ทางด้านมือนิ้วโป้งของเราเนี่ยนะครับจะใช้ปลายนิ้วโป้งในการแตะเอาไว้นะครับก็เรียกว่าเป็นการใช้งานเมาส์ที่ให้การขยับที่ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระแล้วก็เร็วมากขึ้นพอสมควรเลยนะ claw grip ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ปลายนิ้วในการคลิกแล้วก็ control เมาส์ของเราได้อย่างดีเลย ต่อมานะครับการจับ grip แบบที่สองนะครับก็คือการจับแบบ finger tip grip หลายๆคนที่เล่นเกม เอฟ พี เอส เนี่ยชื่นชอบการจับแบบนี้นะครับเพราะว่าการจับแบบนี้เนี่ยเราจะจับเมาส์โดยการใช้ปลายนิ้วทุกนิ้วเลย ไม่โดนอุ้งมือเลย ข้อดีของการจับ finger tip เนี่ยนะครับผมไม่ต้องขยับข้อมือเลยก็ได้นะครับผมสามารถขยับเพียงแค่นิ้วก็สามารถ control เมาส์ได้อย่างอิสระแล้ว การจับแบบ palm grip นะครับคือเราจะวางทั้งมือไปเลยนะครับวางทั้งนิ้ววางทั้งมือลงไปเลยนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันไม่เมื่อยล้านะครับเราสบายวางลงไปที่เมาส์ของเราได้เลย แต่ว่าการขยับแบบ palm grip นะครับเราอาจจะต้องใช้ท่อนแขนใช้พลังที่เยอะกว่าสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีข้อมือในการ control แล้วก็ปลายนิ้วของเรามา control นะครับเราจะต้องวางลงไปให้เต็มเต็มมือเลยครับซึ่งการคลิกแบบ palm grip ตัวนี้นะครับเราจะต้องคลิกแบบใช้นิ้วกดลงไปเลยนะครับถ้าหลาย ๆ คนไม่ชินเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันเกร็งนิ้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลองดูเนาะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ palm grip สักเท่าไหร่นะครับ palm grip เนี่ยมันให้การขยับที่ค่อนข้างช้านะครับมันไม่ได้มีเรื่องของการตอบสนองที่ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับการที่ผมใช้นะเพราะว่าบางทีเล่นเกม เอฟ พี เอส อย่างเงี้ยนะครับการจับแบบ palm grip สำหรับผมเนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับที่มาแนะนำกันในการเลือกซื้อเมาส์ต่างๆนะครับมือของเราเนี่ยมีไซส์ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เหมาะกับเมาส์แบบไหน แล้วก็การจับ grip ของเราเนี่ยมีผลต่อการเลือกซื้อเมาส์จริงๆเลย ปัจจุบันเนี่ยผมว่าเอาจริงๆเมาส์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการที่เราได้เมาส์ที่ดีสำหรับตัวเราเนี่ยนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานเมาส์ของเราเนี่ยมันมากแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดเราเนี่ยมีความสุขกับการทำงานในการเล่นเกมต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยให้ล่างได้เลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาแชร์กันว่าทุกคนจับแบบไหนกันอยู่ แล้วก็เลือกใช้เมาส์แบบไหนกันอยู่ แล้วคิดว่าเมาส์แบบไหนเนี่ยตอบโจทย์สำหรับการใช้งานของคุณนะครับก็อยากให้มาพูดคุยกันที่ล่างได้เลย จะได้มาแชร์กันนะครับว่าใน community ของเราเนี่ยมีการใช้งานเมาส์แบบไหนกันอยู่ แล้วก็ grip ต่างๆเนี่ยที่ทุกคนเลือกใช้กันอยู่เนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ